สวัสดีเช่นเคยนะคะ เรามาอัปเดตให้ดูนะยูคาพัน เค เจ็ด นะคะ ยูคาเนื้อเยื่อพัน เค เจ็ด ตรงนี้ที่เราบอกนะคะว่า เราไถพรวนเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะไถแล้วเพราะว่าข้างในเขาขอใช้ทางนะคะ ทางเอาอ้อยออกขนอ้อยออกนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยไถให้ตรงที่เขาใช้ทางเนาะ เห็นความแตกต่างเลยนะ เราบอกว่าเห็นความแตกต่างเลย ตรงนี้นะคะ สูง <laughs> น่าจะสองเมตรกว่าได้แล้วนะเกือบสามเมตรตรงนี้นะคะร่องนี้เลยแหละ แต่ส่วนร่องนี้นะคะ นี่ เห็นชัดเจนเลยความแตกต่างนะคะ ก็จะมีบ้างแหละที่ที่ฝั่งนี้จะเป็นต้นเล็กต้นอะไร แต่เราก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับการไถพรวนเนาะดินมัน อันนี้มันทำให้ให้ต้นเขา รากเขาหากินง่ายเนาะ นี่ตรงนี้ เหมือนกัน อันนี้ก็เท่ากันนะคะ นี่ฝนมาเดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะคะแรกไถพรวนก่อนแล้วก็จะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าปีนี้แล้งมากๆ นี่หญ้ายังตายเลยนะ <laughs> หญ้ายังตายก็โชคดีนะคะฆ่าหญ้าไปในตัวแต่ยูคาเราไม่ตายหรอกเนาะ นี่ก็จะมีตายแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะ อืมโอเคอยู่นะ นี่เดี๋ยวมาให้ชมกันฝั่งนี้ มันเป็นอยู่ที่ดินด้วยแหละ ยูคาน่ะอยู่ที่ดินด้วย อยู่ที่การดูแลด้วยหนึ่งแล้วก็ การใส่ปุ๋ยเนาะการใส่ปุ๋ยการดูแล เนี่ยตอนนี้ก็สวยอยู่แต่ว่าก็ มีสลับกันไปนะคะ ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ ก็โอเคอยู่นะ สวัสดีค่ะ